สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ชีวิตหลังความตายมีจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามนี้กันแบบเจาะลึกเลยนะครับ ผ่านเรื่องราวเรื่องหนึ่งในสังคมไทย ที่เต็มไปด้วยความเชื่อ วัฒนธรรม และการเดินทางตลอด 100 วันที่สำคัญที่สุดของครอบครัวหนึ่งครับ มันคงไม่มีคำไหนที่จะอธิบายความรู้สึกของการสูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหัน ได้ดีไปกว่าคำนี้อีกแล้วล่ะครับ มันคือความรู้สึกที่จุก ช็อก และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่ยิ่งใหญ่ข้อนี้คำถามที่มนุษย์เราถามตัวเองกันมาทุกยุคทุกสมัย ว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวที่เราจะสำรวจกัน ก็พยายามจะหาคำตอบให้กับคำถามนี้ล่ะครับ ผ่านความเชื่อและประสบการณ์ที่ถูกเล่าต่อๆกันมา เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักในเรื่องนี้กันก่อน พลอยกับสมชาย ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เมื่อมิว ลูกสาวคนเดียวของพวกเขา จากไปอย่างไม่มีวันกลับจากอุบัติเหตุครับ คืนแรกหลังงานศพครับ คุณพลอยฝันเห็นลูกสาวมาหา พร้อมกับคำพูดปลอบใจคำนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเป็นความฝันที่เส้นแบ่งระหว่างความจริงกับความเศร้า มันเบลอไปหมดเลย แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า หรือนี่จะเป็นข้อความจากอีกโลกหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นครับ เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่มันอธิบายยากนะ อย่างเช่น ความรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้าน หรือบางทีก็ได้กลิ่นแชมพูของมิวลอยมากับลม สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้คุณพลอยเชื่อว่าลูกสาวยังไม่ได้ไปไหนไกล แล้วที่สำคัญคือความฝันครั้งที่มิวมาบอกว่ากำลังรอเวลาไปต่อ ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นมาเลย เอาละครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย คือมันมีความเชื่อสองกระแสที่ดูเหมือนจะขัดกันอยู่นะครับหนึ่งคือความเชื่อพื้นบ้านที่เราคุ้นเคยกันดี ที่บอกว่าวิญญาณของคนตายจะยังวนเวียนอยู่บนโลก100 วัน แต่อีกด้านหนึ่ง ถ้าเราไปดูในหลักคำสอนของพุทธศาสนาจริง ๆ จะมีแนวคิดที่เรียกว่าจุติปฏิสนธิครับ คือทันทีที่จิตดวงสุดท้ายดับลงหรือที่เรียกว่าจุติ จิตดวงใหม่ก็จะเกิดต่อทันทีเพื่อไปยังภพภูมิใหม่หรือปฏิสนธิ มันต่อเนื่องกันแบบไม่มีช่องว่างเลยครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากนะ เหมือนเราเอาเทียนเล่มใหม่ ไปต่อไฟจากเทียนเล่มเก่าที่กำลังจะมอดดับพอดีเป๊ะเลย และพอพูดถึงการเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่เนี่ย อะไรล่ะที่เป็นเหมือน GPS นำทางคำตอบตามความเชื่อก็คือกรรมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง ภาพในความฝันของคุณพลอยเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆครับ คราวนี้มิวเล่าให้ฟังถึงสถานที่ที่เธออยู่ เธอเรียกว่าป่าแห่งความสงบ ซึ่งภาพที่เธอเล่ามาเนี่ยมันสะท้อนภาพการเดินทางในโลกหลังความตายตามความเชื่อได้ดีมากเลยครับ แล้วรายละเอียดในฝันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ คือมิวเล่าว่ามีเทวทูตหน้าวัวคอยจดบันทึกความดีความชั่ว แล้วทางที่เดินก็เป็นใบไม้แห้งๆ ที่เวลาเหยียบแล้วจะมีเสียงดังกรอบแกรบ ทั้งหมดนี้มันเหมือนกำลังบอกเป็นในๆเลยครับว่า ทุกการกระทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยกำลังจะถูกนำมาตัดสินแล้ว แล้วดูคำพูดของมิวในความฝันสิครับ มันคือการเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก ระหว่างการกระทำในอดีตกับผลลัพธ์ที่จะได้เจอในอนาคต คือเธอเชื่อมั่นมากว่าความดีที่เธอเคยทำไว้เนี่ย จะนำทางเธอไปสู่สถานที่ที่ดีๆ อย่างแน่นอน และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ กรรมมันคือกฎแห่งเหตุและผลที่เที่ยงตรงมากๆ เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ที่จะตามเราไปได้หลังจากที่เราตายไปแล้ว ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่คือผลจากการกระทำและความตั้งใจของเราล้วนๆเลย ตารางนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เหมือนเป็นแผนที่การเดินทางเลย ว่ากรรมแต่ละแบบจะส่งเราไปที่ไหน ถ้าทำดีมากก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างสวรรค์หรือพรหมโลก ถ้าทำไม่ดีก็จะยังภพภูมิที่ลำบากอย่างนรก เปรต หรือสัตว์เดรัจฉาน ส่วนใครที่ทำมาทั้งดีทั้งชั่วปนๆกันไป ก็อาจจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ากรรมเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วคนที่ยังอยู่อย่างเราๆเนี่ย จะพอทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนที่จากไปแล้วได้บ้างไหม เรามาหาคำตอบกันครับ แน่นอนครับว่าจากความฝันและความเชื่อทั้งหมดเนี่ยทำให้คุณพลอยกับคุณสมชายตัดสินใจว่า พวกเขาจะไม่อยู่กับความเศร้าเฉยๆ แต่จะเปลี่ยนความรักความคิดถึงทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ นั่นก็คือการทำบุญเพื่อส่งพลังดีๆ หรือที่เราเรียกว่าบุญเนี่ยแหละครับ ไปให้ลูกสาว และนี่ก็คือวิธีที่พวกเขาทำครับ เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ เริ่มจากการรักษาศีลห้าก่อนเลย เพื่อให้กายวาจาใจของตัวเองบริสุทธิ์ จากนั้นก็ทำสมาธิครับ เพื่อสร้างบุญที่มีพลังมากๆ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลทั้งหมดเนี้ยส่งตรงไปให้มิวโดยเฉพาะเลย แล้วผลลัพธ์มันก็ปรากฏครับ ในความฝันก่อนที่จะครบ 100 วันพอดี มิวมาพร้อมกับคำพูดนี้ มันเหมือนการเป็นการยืนยันเลยนะครับว่า บุญที่พ่อกับแม่ทำให้นั้น มันส่งไปถึงจริง ๆ แล้วมันก็สร้างความมั่นใจให้กับเธอในการเดินทางครั้งสำคัญนี้ด้วย และแล้วการเดินทางทั้งหมดก็มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือวันที่ 100 วันแห่งการเปลี่ยนผ่านและการยอมรับความจริง เลข 100 ในเรื่องนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขนะครับ ตามความเชื่อแล้วมันคือการสิ้นสุดการเดินทางของดวงวิญญาณ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเหมือนจุดสิ้นสุดของช่วงเวลาแห่งความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัสของคนในครอบครัวด้วยเหมือนกัน ในวันนั้น ทั้งสองคนไปทำบุญครั้งสุดท้ายที่วัด พิธีกรรมในวันนี้มันไม่ได้ทำไปเพื่อคนที่จากไปอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันคือกระบวนการเยียวยาจิตใจของคนที่ยังอยู่ด้วย และในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับความสงบในใจอย่างแท้จริง และในคืนนั้นเองครับ คุณพลอยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนเสียงลมพัดผ่าน เป็นคำบอกลาครั้งสุดท้ายจากมิว มันคือสัญญาณที่บอกว่าการเดินทาง 100 วันของเธอได้จบลงแล้วจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ แทนที่คุณพลอยจะร้องไห้ฟูมฟาย เธอกลับพนมมือขึ้น สวดมนต์ด้วยใจที่นิ่งและสงบมาก ภาพนี้มันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในใจของเธอเลยนะครับ จากความเศร้าเสียใจอย่างที่สุด ไปสู่ความเข้าใจและการยอมรับอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่คุณพลอยได้เรียนรู้และเข้าถึงอย่างแท้จริงตลอด 100 วันที่ผ่านมา ก็คือหลักธรรมที่เรียกว่ามรณสตินี่แหละครับ คือแก่นของมันจริง ๆ ไม่ใช่การให้เรามานั่งกลัวความตายนะ แต่คือการใช้ความตายเนี่ยแหละ เป็นเครื่องเตือนใจให้เรากลับมามองชีวิตที่เหลืออยู่ แล้วใช้มันให้ดีที่สุด ไม่ประมาท คำสอนสั้นๆ ประโยคนี้สรุปหลักการของมรณสติได้ดีที่สุดเลยครับ เพราะในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า ปลายทางสุดท้ายของทุกคนคือความตายที่แน่นอน เราก็จะหันกลับมาใส่ใจกับปัจจุบันขณะ ซึ่งมันไม่แน่นอนนี่แหละ แล้วก็ทำทุกๆวันให้มันมีความหมายและมีคุณค่ามากที่สุด สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อว่าสำหรับเราแล้ว ความตายมันคือจุดจบ คือ the end ของทุกสิ่งทุกอย่าง หรือมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่กันแน่